คนเหล็ก
คนเล็ก คนเล็กโอเค
ไปจับไปจับ
อ๋อ
ไปเดินไปดีๆสิไม่จับ
เออ โอ้ยพี่ช่วยด้วยงูกัดผมโอ้ยพี่พักช่วยด้วย
เนี่ย
โอ้
รู้สึก
พักงูกัดผม
ไม่พี่ไม่อยากเล่นกับกู
พร้อมกัน หนึ่งสองสามไป
มันซ้ำกันด้วยแหละนั่น
อ้าวมันไม่ไปอ่ะ
ไป
มันไม่หมุนอะ มันคนเยอะเกิน
หมุนนะแต่มันหมุนช้า
อ๋อ
นี่ไงกูขึ้นมาสูงสูงอยู่นี่ไง
นี่ไงเรา ไม่มีใครจับกับมือตอนเนี้ย ไม่ตามมาเลยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมรอสักพักก่อนให้พี่ขึ้นไปตรงกลางก่อน โอเค อ้าโอ้ย
อะไรตกลง
ให้ไปเลยไหม ให้ไปเลยไหม
สวัสดีพี่
มาพี่ว่ามันต้องขึ้นเกาะอีกทางว่ะ
ปล่อยทางเหรอ
โอ้โห เออ
เฮ้ย
ผ่านละ
เอาว่า
อะไรเนี่ย
สายไฟมารอบนี้ไม่ใช่เรือก็พอละ เรือน้ำชิบหายเลย
ไม่จับตูดวัว ต้องดึงออกปะ
ต้อง
มีเหล็กด้วย
พี่ดึงไม่ออก
เอาเหล็กงัดอีกเหรอ
ยังไงอยู่แล้ว
เอา เหล็กเราไปทำอะไร เหล็กไปด้วยแล้วกัน
วอตต้องใช้สายไฟปะ ที่เปิดตู้หน่อยสิ
ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวไปเอาสายไฟมาก่อน
อ๋อนี่ไงมันมีให้เสียบ นี่เดี๋ยวพี่กินน้ำกดกินน้ำเร็ว ใช่ทางน้ำปะเนี่ย
คนละเกมปะ
โอเค
ต้องเอาเหล็กงัดพัดลมไปได้ปะวะ เพราะว่าถ้าเอาสายไฟออกมันก็ไม่ทำงานอยู่แล้วนี่หว่า
ใช่ใช่
เอา
เดี๋ยวไปแล้วสีแดง
จับมือพี่เสีย
ไป <laughs> จบ ไปเสร็จเรียบร้อย เอาเหล็กไปด้วยแล้วกัน เผื่อมีประโยชน์
โอ้โห เดี๋ยวนะแปลว่าต้องเอาเสียบมา
นี่ไง มัน คนเหล็ก
คนเล็ก คนเล็กโอเค
อย่ามาอีกครับอย่ามาอีก
โอ้ยมันหลุดมันหลุด
เดี๋ยวนะผมเหยียบมาให้นะ ปึ๊บอ่ะอ่ะ
เออ ขยับเออ
อ่ะ
ขยับออกมาทับ
ได้แล้วได้
เออ
สายแดงโอเค
แล้วได้แล้ว
โอเค ไม่เหมือนไฟดูดเลย เหมือนต้องเอากล่องของโน้นป่ะ
ฮะ เอาเหล็กวางเลยพัก
อ่ะฟังพี่เอาดีกว่า
เอาว่าอ้าว
ไม่ได้อะ
เอ้า
เด็กมึงหนักกว่ากองอีกนะ
เดี๋ยวขึ้ นไปเอากล่องตรงนู้นได้ป่ะวะแป๊บนึงนะพี่
โอ้โหเหี้ย ไปจับไปจับ
อม อ๋อ
ไปก็เดินไปดีๆสิไม่จับ
เออ โอเค อ๋อก็ไม่ถึงอยู่ดี
ยิงเอาเหล็กงัดไปเอา
เอ้าเดี๋ยว
เออ
ทำไมผมมองเกิดตรงนี้
อืม
อ๋อเพราะว่ามันเดี๋ยวนะ
มันมีที่เหยียบอยู่นี่ไม้ก็เหยียบตรงนั้นได้พวกพี่ได้นี่ใช่ไหม
ผมเดี๋ยวนะตอนนี้เอาไฟ ถ้าเหยียบตรงนี้ พี่
เล็งดี
เปิดได้ไหม พี่มาเลยผมเหยียบมาให้แล้ว
เดี๋ยวเหล็กไปด้วย
ๆไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไหม
อ่า ผมมาเปิดตรงนี้
ไปยัดเข้าไปยกขึ้นก่อนเออ
งัดงัดงัด
อ่ะงัด
อืม
เออ นี่นี่
งัดเชียงเชียง
อ๋อ ต้องตัดไฟตอนมาอันนี้ปะ
เฮ้ย พัดลมร่วง
กลับมาที่เดิมทำไม
เอ้ายิงอยู่นู่นเหรอ
ทำยังไงให้มันง่ายขึ้น
ตรงนี้ปะ
ต้องไปเลยไหมเนี่ย
อะไรก็ได้พี่
ช่วยด้วย มา
ตอนนี้นะพี่
ช่วยด้วย ชิบหายแล้ว อืม
ไม่ชิบหายหรอกพัก
ไม่ติดเหรอ
เอาหัวเข้ามาได้แล้ว
เดี๋ยวหัวก็มาได้แล้วไหม
ดึงขนตา ไม้มาดึงช่วยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว หรือเปล่า
เออ ดึงเออ เออ
พับเดินเข้ามา
มันติด
รับมันติดวัว
นี่มัน ติดหัว
ดูออก ดูออก
มันติดเขาวัวพี่ เออ เออ เออ
เขากำลังต่อไปกูทำอะไรกูเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยวัวมาแล้ววัวมาแล้ว
วัวออกมา
มึงลองโดดได้ไหมกดโดดได้ไหม
อ๋อ
โดดอยู่กด spacebar อยู่ตอนนี้
เออ เออ เออ
สร้างภาระอีกแล้วกู เฮ้ยใกล้ได้แล้ว
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
โอเค
เย
เออ
เย้้
ไอ้เหี้ย
เย้
ต่อสายไฟโอ๊ยไปหัวมุม
หมดแรง
เพื่อนพี่หมดแรงเรามา
โอ้ยพี่พักเทียบเลย สวย
เกิดสวิตช์เหรอ
อ่ะ
กดได้ไหม
เอา เดี๋ยวนะ อ๋อฮะที่เปิด อ๋อ อ๋อ ไม่เราจะมาต่อนี้ทำไม งั้นอันนี้ก็ไม่มีความหมายเลย
ไม่รู้กูเพิ่งมากูเห็นไม้พาต่อ
อ๋อดัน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  เติมครับเติมใส่นี้ ถึงไหม มันติดแล้วหญิง ไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ยกขึ้นไหม
หมูยกได้เหรอ
ไม่ได้
เอาสาย
เฮ้ยยก มันจะยกได้ปะ
ไป พี่มาอีกนิดนึง โอเค เสียงเหมือนต่อนั้นนะ โอเคพี่
กด กดทวิตดิ
พี่พักเดี๋ยว
โอเคเข้าได้
เอ้า
ต้องกดค้างไว้เหรอ แล้ว
ต้องกดค้างต้องกดค้าง
กูทำสาย
กูเอาอันนี้มาทับไป
โอ้ยสายหลุด
เอา
เดี๋ยวนะ เหยียบไปตู้นี้ได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้สายมันจะหลุด
ไปวิ่งแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่เราขยับตู้ไป
ถ้าลองเอาลงดิกูเอากล่องมาใส่ไว้ คานเข่ามาได้ไหม
ไม่ใช่ กู สายมันหลุดเฉยๆไม่ใช่
ถ้าขยับตู้สายมันจะหลุด
เมื่อกี้สายมันหลุดเพราะว่า เห็นไหม
แม่มึงมาดูตรงประตูกัน เนี่ยก้มหน้าเข้ามาได้ไหม เนี่ยกูก็ก้มออกได้
ใช่เหรอ
มึงมาดูก่อนประตูอะ
ต่อซ้ายหน่อยพี่
เรียบร้อยครับ เชี้ยเรามันวิศวกรไฟฟ้าว่ะ
เอาว่า
ว้าทั้งเกมมีสายแค่สองสี
ต่อแบบ ดิจิตอล
แล้วไงต่อ กดมีสวิตช์ป่ะ
นี่ไง สตาร์ทเครื่องครับ ดึง
เดเอ๊ะ
ไม่มือพี่นี่มือพี่
<laughs>
ดึงมา
ควรออกแล้ว
มันต้องแบบว่า
ใช้แรง ยังไม่ติด
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เดี๋ยวดึง
เดี๋ยวนะพี่
เออ
เสร็จแล้วป่ะ
กูดึงพื้น
ไปเลยปล่อยดูครับ โอเค
เย่
ใครจะเล่นรถใครจะขับรถขับเลย
เอาแล้วนี่เรื่องขับ
ถ้าจะไปยก
เรื่อง
ยนต์ต้องให้ผู้หญิง
ของมาเหรอ
เชียเรื่องรถนี่ต้องกูแล้วล่ะ
เรื่องเรือต้องให้ไม้วะ
ขอร้องเลย ข้างหลังมีปลั๊กป่ะไม่มีนะ แต่ว่าเราต้องเอาสายมา
<laughs>
ต้องเอาตู้มาด้วยป่ะเนี่ย
ต้องเอาอันนี้มาด้วยครับแต่พี่เอามา
ไม่พี่พักมันต้องการตู้ป่ะมันต้องการพลังงานอะ ใช่ไหม เออเดี๋ยวนะ รถ ผมเอาสายก่อนครับ ผมหยิบสายไปให้
พี่ว่า เออว่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันผมว่าอาจจะต้องการตู้ใหญ่ก็ได้
อ่าเดี๋ยวไปยกมา
แต่ว่ามันก็ต้องเปิดนั้นอยู่ดีวะ เปิดประตูอะ
แต่ว่าตู้ใหญ่ มันใช้นี่ป่าวะ
พี่ตอนนี้เราลองขยับได้ไหมขยับตู้ได้ไหม
เดี๋ยวพี่จะเปิดนะ
พี่เข้ามาเลย
มันได้แค่นี้นะสูงสุดอะ
พี่กำลังขับ
ไม่ได้ก็เหรอ
สูงสุดได้แค่นี้ครับ
ทำไมอะ
ไม่รู้เนี่ยพี่เอาขึ้นอ่ะ เนี่ยฮะพี่เอาขึ้นได้แค่นี้
เออตู้มันก็รอดไม่ได้เดี๋ยว
ไม่แป๊บนึงไม้
หึ
สายขาดไม้สายขาด
อ่ะ
สายมันหลุด ตู้ไปได้ไหม
ไม่ได้อะ มันรอดไม่ได้อะผมคิดว่านะยังไงก็รอดไม่ได้อ๋อ พี่เราก็ยกตู้นี้ไปดิพี่หญิงยกตู้นี้ไปเข้ามาเลย เพราะเราชาร์จไฟเสร็จแล้วนี่
ใช่ ช่วงนี้มันปั่นไฟนี่
ใช่ใช่ใช่
ปั่นละพนักงานขับรถเรา
ตรงมาเลยตรงมาเลยชนเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวพี่เอาสายไปต่อให้ก่อน
ตรงเลย อ๋อ
อุ๊ยชุบ
ฮึบ เดี๋ยวผมไปถ่วงให้ สวย แล้วเลี้ยวไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยวเองน้อง
ชี้
ชี้อ่ะ
สองพี่น้องคู่นี้เอาอย่างเลือด
พูดอย่างเซียน
นี่ไงฮะเดี๋ยวมา
เยเดล
เอาไปมาแล้วครับตรงเลยตรงมาตรงตรง คือละตรงคือละตรง มาเลยครับมาเลย
ตรงได้ตรงได้
Come on baby
มาเลยมาเลย
โอเค พอพอ
เอ๊ะตรงพอพอพอ
เอาสายออกก่อนวางวาง เชียพนักงานโฟล์คลิฟต์ ไปไม้สตาร์ทอีกเรา เหยียบหลังพี่
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไปข้างใน หนึ่งสองสาม ไม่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  หนึ่งสองสามไป
โอเค
โอเค
วิท
พี่พอพี่พอแล้ว
อ้าว
อ้าวดับ
อ่ะ
ไม่รีบกดอ่ะ
เดี๋ยวผมรอเลย ผมกดไปละ
อีก เฮล
<laughs>
เฮล
เออติดละ
เอ๊ะ ไปเลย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 
ไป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 
ไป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 
มีปุ่มและมีสายไฟและมีสวิตช์เต็มไปหมด
โอ้
เฮ้ยเอาพื้นดำนี้ออกไปได้ใช่ปะ
โอ้ดิชิต
ไม่ได้แล้ว
ต้องคืนนะคืนไม่ทำอะไร เออ กดปุ่มนี้เปิดประตู เปิดประตูไปไหนพี่พักไปดูได้ไหม
เดี๋ยวสายไฟไปด้วย ไม่ดีกว่า ไปเลยครับ ไม่ไร
อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ พื้น ไม้มันมีพื้นตรงนี้ถ้ากดไปแล้วมันจะไปเอากล่องข้างบนได้อะ
แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไง
ไม่รู้ต้องไปทางนี้ดูก่อน ลองไปดิ มีอะไรไหม
ไม่คือความหมายอะผมขึ้นไปตรงนั้นไม่ได้
ก็ถามไงว่าตรงนั้นน่ะมันมีอะไรที่จะขึ้นไปได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวนะ
ว้าล่วง
แต่ว่าตรงนี้มีสายไฟอยู่อะ ต้องไปหาที่มาเสียบปะจะได้เปิดประตูตรงนี้ได้
ใช่
กระเป๋าพักมีอะไรไหมอะ
ไม่มีอ่ะมีแต่ทางนี้นะ กำลังเอากล่องไปเปิดนะพี่ งั้นหญิงดึงกันนะที่หน่อยไอ้ไม้นี่หว่าไม้ดึงอันนี้กับไม้หน่อย
ดึงยังไง
แต่เดี๋ยวยกหน้านะ แป๊บนึงหญิงเอากล่องมาให้แล้ว อีเดือน
เนี่ยเบียดกันออกมาทำไม สรุปจบเกม ทันโยกอะไรอะ
เอ๊ะ
โยกอันนี้เฉย
What the fuck เอาไปไง
มี มีกล่องไหมไม้
มีกล่อง เราเอาตรงนู้นให้เสร็จเคลียร์กันไหม
ไหน
เดี๋ยวนะ แค่ตรงนี้คืออะไร
พี่ว่าปักไอ้นี่มัน
อ๋อมันต้องแต่ว่ามันต้องการกล่องอันนู้นเหรอ ใช่ปะ
พี่รู้ละไม้ดึงคันโยกนี้แช่ไว้ให้พี่หน่อย
พี่จะแปลอะไร
ไปไม่ได้หรอ
ผมลองไปแล้วมันไม่มีทางขึ้นนะ
พี่ต้องการอีกคนหนึ่งอ่ะ เย้
พี่หญิงไง
ว่า
มาเหยียบนี่ให้หน่อยสิ
อย่าไปเลย
เหยียบหรือว่าเอาหลังไม้มาก็ได้
เดี๋ยวเอาลังไม้ไป แต่ลังไม้ฝั่งนี้ก็ต้องใช้ ไม่เป็นไรค่อยเอากลับมา เอากลับมาได้อยู่หรอก เอาน้องแล้วเนี่ยห้อยอยู่
<laughs>
<laughs> นึกว่าปุ่มอะไร
ผมเนี่ย
โว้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  โว้
เฮ้ยพี่ไปยังไงอะ
ก็ ถือสายพานมา แต่ว่าน่าจะอยู่ข้าง
ไม้ครับรอนี่นะ
ฮะรอเลย
นี่รอประตูเปิด
ๆชิบหายเอ้ยกูอยู่ไหนวะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
เราเอาเหล็กอะไรมา
พี่พักมารอหยุดสายพานให้พี่หญิงหน่อยดิเอา
กูอยู่ไหนไม่รู้อะแต่ว่าตรงนี้มี สิ่งที่เราตามหา
โอ้ย
พี่จะเอาอะไร
ไอ้เนี่ยไอ้แท่นเนี่ย ดึงเอาเลยครับดึงเอาเลย โอ้ไม่ทัน
ไหน โอ้ พี่เอามาทำอะไร
นี่ไงมาต่อสายไฟไงต่อไฟไง
อันนี้มันต่อไปมันก็แบบว่ามันก็ไม่ติดปะหรือมันจะติดหรอ
เออว่ะ
ลองดูก็ได้ไม่เสียหาย
ยิงอยู่ไหนนะ
โอ้ยมือติดสายพาน
พี่ว่าประตูติด
นี่กูจะใส่ได้ไหม
มือติดสายพานช่วยด้วย
เดี๋ยวนะ
ไปเล่นสายพานดีนะ
ยิงอยู่ไหนอะ ไป
กูอยู่ตรงที่มีไอ้ที่เราตามหาไอ้แท่นต่อสายไฟอ่ะ
อ๋อได้จริงด้วย
อ๋อ ไม่เดี๋ยวพี่ไปเอากล่องอันนี้มาก่อนมาเปิดให้พี่หน่อย
อืม ไปยังไงนะ
มันยังไงรัก อ้าวนี่ไง
ยิงเหรอ
เอาได้ไปยังไงอ่ะ
ใช่
เราต้องการกล่องอ่ะ
นี่ไงไม้กล่อง ไม้ลองปิดสายพานให้พี่หน่อยดิ
แล้วไงต่อ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะ
ติด
อ้าว
เจ้าสายพานมันยังไงวะไม่จะเอาไว้ได้ไงวะ
มาลองไปดูไหม
เออ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันขับรถขึ้นไปข้างบนนี่หว่า
เออ
อ๋อ อันนี้ทำไงวะ
เดี๋ยวพี่พอละ ว้า อ้าวผมมาอยู่นี่ได้ไง
ก็พี่เดินไปเมื่อกี้ครับมาเลย save
แล้วสรุปเมื่อกี้จำเป็นไหม
ไม่รู้อะทำอะไรกัน เปิดประตูเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่
เออว่ะพี่หญิงอาจจะไม่ต้องก็ได้เลยนะพี่
มันมีสายไฟกับไอ้นี่
เอา ไปดูตรงนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวมึงเปิดไปไปกูจะเอาสายไฟมา
แต่ว่า
ใช่
นั่นมีประตูไปต่อด้วยนะ
อ๋อประตูนี้มันคือเปิดตรงนั้นหรือเปล่า
น่าจะ
เปิดเพื่อไปแบบทางข้างนอกเมื่อกี้ไงหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็ทางเดิมนี่
ใช่ใช่มันจะมีทางไปอยู่
ใช่ใช่
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วมีสองอัน
ไม่มีอะไรละ โอ้ยพี่ช่วยด้วยงูกัดผมโอ้ยพี่บักช่วยด้วย
เนี่ย
โอ้
รู้สึก
บักงูกัดผม
ไม่พี่ไม่อยากเล่นกับกู ว่าเราต้องเอาถ่านใส่ปะ
ทำไมมึงไม่เอาใส่
เอาถ่านใส่รถเหรอ
นี่ไงถ่านใส่ถังไอเนี่ยมันมีสามอันพอดีอะ คนละอันเลย
ไม่แต่ข้างในมันก็มีถ่านอยู่แล้วหรือเปล่า
เออ
เป็น challenge ไม่ใช่
เอาเหรอ
ช่วยด้วย
พี่ปิดได้ไหม
ช่วยด้วย
ปิดไม่ได้วะพี่ปิดได้ไหมผมปิดไม่ได้วะ
ก็เลยจะปิดได้แล้ว
นี่ไง อ่ะมันต้องปิดด้านข้าง
นี่ไงได้แล้วอ่ะโอ้
กูก็ว่าอยู่ทำไมกูยกไม่ติด
เอ้ยโอเค วางโจ๊กขึ้นไว้เออโอเคผมผลักให้ไปนึงนะ
ใช่ครับ
เอ๊บ เอ๊บอ่ะ
<laughs>
เหนื่อยเลยสูงไปโอเค อ่าฮะแล้วพลังงานมันแปลว่ามันต้องเปิดสักที่หนึ่งปะ
แล้ว